กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้อง biker ที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2ครับวันนี้นะครับยังอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ B Sale Bike นะครับผมคลิปนี้นะครับจะขออนุญาตพาทุกท่านมาชมกับรถ sport bike class 600 cc จากค่าย Yamaha กันบ้างครับกับเจ้าตัวนี้เลยครับ Yamaha R6 นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2018 ครับเครื่องจบๆพร้อมใช้ความแรงทะลุเกินพิกัดแน่นอนนะครับเจ้าตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าแต่งมาจัดหนักจัดเต็มครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานคาร์บอนท่อแต่งกันสะบัดนะครับมีมาครบให้พร้อมซิ่งกันเลยทีเดียวรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับของแต่งมีอะไรมาบ้างและราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกันในคลิปเต็มครับแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราชาว SaleBike Rama2ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันครับ เช่นเคยนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูรีวิวตัวรถคันนี้แบบเต็มๆกันนะครับผมทางร้านนะครับต้องขออนุญาตแจ้งราคาก่อนเลยครับเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านนะครับได้ตัดสินใจเลือกซื้อเจ้าตัว Yamaha R6 ของเราคันนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม
ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Yamaha R6 ปี 2018 คันนี้นะครับเปิดจำหน่ายราคาเบาๆครับเพียงแค่ 339,000 บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 29,000 บาทครับในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ 48 เดือนครับงวดละ 8,984 บาทครับ ในส่วนของ 60 เดือนนะครับ งวดละ 7,878 บาทครับ ค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษให้นะครับผมฟรีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ให้ทุกขั้นตอนนะครับ คันนี้เบ็ดเสร็จรวมออกรถใช้เงินไปแค่ 29,000 บาทครับ
ฟังราคากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูรีวิวตัวรถของเราคันนี้แบบเต็มๆกันเลยดีกว่าครับอันดับแรกนะครับขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์ก่อนเลยมาดูเลขไมล์ของตัวรถนิดนึงนะครับเลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับผมบอกได้เลยวิ่งมาไม่ได้เยอะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 18,000 กิโลเท่านั้นเองครับตัวรถ service มาให้เรียบร้อยพร้อมใช้นะครับคันนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์กันต่อครับเจ้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง 3 โหมดครับจะอยู่ในส่วนตัวโหมด A โหมด B และโหมด Standard จากโรงงานนะครับนอกจากนี้ครับยังพ่วงมาในส่วนของระบบ Traction Control หรือที่เรารู้จักกันในนามตัวย่อนะครับ TCS นั่นเองครับเจ้าตัวนี้นะครับให้มาถึง 6 ระดับที่สำคัญสามารถเปิดและปิดได้ให้ผู้ใช้ผู้ขับขี่นะครับเลือกใช้ตามสภาพท้องถนนและความถนัดครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของแต่งกันบ้างดีกว่าครับเจ้าคันนี้นะครับผมบอกกันเลยว่าชิ้นงานคาร์บอนนะครับคันนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับมาหล่อๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัว fairing ด้านข้างซ้ายขวานะครับตัวนี้ให้มาแบบฟูๆเต็มๆครับในส่วนของชิ้นงานคาร์บอนนะครับตัวนี้นะครับเป็นผ้าคาร์บอนแท้ของเดิมเอาไปหุ้มครับงานคาร์บอนเกรด A นะครับมาหล่อๆใสๆครับผมนอกจากนี้นะครับยังพ่วงมาในส่วนของตัวกันรอยถังคาร์บอนครับตัวนี้เป็น pure carbon นะครับตรงรุ่นสำหรับ R6 โดยเฉพาะมาใสๆบางๆนะครับคาร์บอนไม่มีแตกลายงานะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนตัวด้านหน้ากันบ้างครับในส่วนด้านหน้านะครับตัวนี้ที่ให้มานะครับเป็นชิวหน้าแต่งสี smoke นะครับของ Massimo ครับตัวนี้ตรงรุ่นสำหรับ R6 โดยเฉพาะครับมาเพิ่มความหล่อเพิ่มความดุดันนะครับตัดกับสีน้ำเงินของตัวรถได้แบบค่อนข้างที่จะลงตัวกันเลยทีเดียวครับนอกจากนี้นะครับผมในส่วนของตัวก้านเบรกและก้านคลัตช์ที่ให้มาครับตัวนี้เป็นงาน CNC ครับผมสีน้ำเงินตัดดำอีกเช่นกันนะครับมาหล่อๆสามารถปรับได้ถึง 6 ระดับครับเบรกนิ่มๆนะครับไม่มีเมื่อยมือไม่เจ็บมือนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของตัวตุ้มปลายแฮนด์ครับตุ้มปลายแฮนด์ตัวนี้ที่ให้มานะครับเป็นของ Lightech นะครับเป็นงาน CNC อีกเช่นกันครับสีน้ำเงินตัดดำนะครับเข้ากับตัวก้านเบรกและก้านคลัตช์ครับผมมาดูในส่วนตัวกันสะบัดกันบ้างดีกว่าครับเรียกว่าขาดกันไปไม่ได้เลยนะครับกับรถตระกูล sport bike นะครับต้องมาพร้อมกับกันสะบัดนะครับเจ้าตัวนี้ก็อีกเช่นกันครับ R6 ของเรามาพร้อมกับกันสะบัดของ Hyperpro ครับตัวรุ่นเป็นรุ่น CSC นะครับตัวนี้สามารถปรับตั้งได้กันสะบัดไม่รั่วไม่ซึมใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียวครับ ถัดจากการสะบัดมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวอุปกรณ์ safety ของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับเจ้าคันนี้นะครับให้มาถึง 3 ชิ้นเต็มๆครับจะเป็นในส่วนของตัวกันรอยฝาเครื่องนะครับตัวนี้เป็นของ GB Racing ครับให้มาทั้งซ้ายและขวานะครับตัวนี้ save ฝาเครื่องได้เยอะมากๆไว้ให้รถเกิดอุบัติเหตุนะครับผมนอกจากนี้ครับไล่มาดูในส่วนตัวพักเท้าและตัวเกียร์โยงกันบ้างครับตัวนี้ที่ให้มานะครับเป็นพักเท้าด้านหน้าแต่งครับเป็นพร้อมกับชุดเกียร์โยงนะครับตัวนี้ตรงรุ่นสำหรับ R6 โดยเฉพาะครับถ้าขี่ออก racing นิดนึงแต่ว่าไม่ได้เมื่อยจนปวดหลังและขี่ลำบากนะครับตัวนี้มาหล่อๆอีกเช่นกันนะครับไล่มาดูในส่วนตัวยางกันบ้างดีกว่าครับเจ้า R6 ของเราคันนี้นะครับมาพร้อมกับยางใหม่ๆหน้าหลังครับยางที่ให้มาตัวนี้เป็นของ Pirelli นะครับผม Rosso T นะครับหน้าหลังดอกเต็มๆพร้อมขี่พร้อมสาดโค้งพร้อมออกทริปกันได้เลยครับนอกจากนี้ครับในส่วนตัวระบบไฟด้านหลังครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟท้ายแต่งแบบ LED ครับที่สำคัญนะครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวตรงรุ่นครับระบบไฟเราไล่มาให้ครบจบหมดแล้วนะครับหมดปัญหาเรื่องไฟช็อตไฟขาดแน่นอนครับผมมาดูในส่วนของอุปกรณ์เพิ่มความเร้าใจกันบ้างดีกว่าครับเรียกว่าขาดกันไปไม่ได้เลยสำหรับรถตระกูลบิ๊กไบค์นะครับเรียกว่าทุกรุ่นไม่ว่าจะ1สูบ2สูบ3สูบหรือ4สูบนะครับต้องขาดกันไปไม่ได้ครับจะอยู่ในส่วนของตัวท่อครับเจ้า R6 ของเราคันนี้ก็อีกเช่นกันครับตัวนี้มาพร้อมกับท่อแต่งทรง SC Project Titanium นะครับเสียงลั่นๆขี่มันๆเสียงโหดเร้าใจกันแน่นอนครับผมโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์เสียงท่อรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆโหมดการขับขี่ของตัวรถด้านนอกกันดีกว่าครับผมครับตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถกันเลยดีกว่าขออนุญาตเปิดกุญแจนะครับ โอเคสตาร์ทเลยครับจบๆนะครับท่อลั่นๆนะครับตัวนี้นะครับขออนุญาตถอยออกนิดนึงนะครับท่อลั่นเสียงเพราะแน่นอนเดี๋ยวฟังเสียงท่อกันดีกว่าครับ ลั่นๆเร้าใจแน่นอนครับผมโอเคไปวนดูรอบคันกันครับ เดี๋ยวมาวนดูรอบคันพร้อมๆกันนะครับ ตัวรถนะครับสีเดิมสวยใสนะครับในส่วนที่เป็นชิ้นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้มาจากโรงงานเดิมๆนะครับในส่วนชิ้นงานคาร์บอนนะครับตัวนี้เป็นผ้าคาร์บอนแท้ครับงานสวยครับเกรด A ครับผม ยางหน้าตัวนี้ดอกเต็มๆนะครับใช้ได้อีกยาวครับเป็นของ Pirelli นะครับ กันลมแคลงเครื่องครับของ GB Racing ท่อแต่งทรง SC Project นะครับตัวนี้เสียงลั่นมากๆนะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อกันนิดนึงนะครับ ขออนุญาตเบิ้ลเครื่องครับ ลั่นๆครับชุดเกียร์โยงแต่งนะครับตัวนี้มาหล่อๆครับ แน่นๆนะครับยางหลังดอกเต็มๆครับ Pirelli Rosso T นะครับตัวนี้ ด้านหลังนะครับเป็นชุดไฟท้ายแต่งนะครับ LED แบบไฟเลี้ยวในตัวนะครับ มาหล่อๆครับผม ยางหลังเต็มๆแน่นๆครับพร้อมขี่พร้อมซิ่งเลย โซ่เตอร์เหลือใช้ได้อีกยาวครับ กันรอยถังนะครับตัวนี้แบบ pure carbon ครับ กันสะบัดน้ำผมของ Hyperpro CSC ครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวปรับระบบ traction control นะครับ ส่วนโหมดจะอยู่ฝั่งขวาครับตัวนี้จะเป็นโหมดนะครับผม เดี๋ยวดูรอบการทำงานของเครื่องยนต์นิดนึงครับขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับ ตัวโหมดนะครับปรับได้ปกติครับโหมด A นะครับโหมด B ครับและ Standard นะครับ ส่วน Traction Control นะครับผมได้ถึง6ระดับนะครับ ใช้งานได้ปกติหมดทุกโหมดนะครับ หน้าจอขึ้นครบทุกจุดครับ คาร์บอนเต็มๆซ้ายขวานะครับมาหล่อๆครับ ตัวรถจบๆพร้อมใช้นะครับกระจกเดิมตัวนี้มีมาครบนะครับ อลังการนะครับเพิ่มความดุดันความหล่อของตัวรถนะครับขาดไม่ได้เลยสำหรับกระจกที่มีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะครับ การเบรกการคลัตช์แต่งครับตัวนี้ CNC นะครับ ตัวปลายแฮนด์แต่งของ Lightech ครับมาหล่อๆนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Yamaha R6 ปี 2018 คันนี้นะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนต่างๆนะครับ สามารถกดดูด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับ แล้ววันนี้นะครับต้องลากันไปก่อนฝากติดตามมาด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าเราจะมารีวิวกับรถรุ่นอะไรนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ